สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูไข่ผัดมะเขือเทศ บอกเลยทำง่ายอร่อยมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ มะเขือเทศลูกใหญ่สี่ลูกให้เราหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยนะครับหอมใหญ่ครึ่งหัวนะครับให้เราซอยเลยครับต้นหอมหนึ่งต้นนะครับเตรียมผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสกันเลยครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะพริกไทยป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วให้เราคนส่วนผสมน้ำซอสให้เข้ากันเลยครับเสร็จแล้วให้เราพักไว้ก่อนแล้วไปทอดไข่กันต่อเลยครับจะใช้ไข่ไก่อยู่สี่ฟองนะครับให้เราตีเข้ากันแล้วนำไข่ของเราไปทอดเลยครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับทอดไข่ของเราให้สุกเลยนะครับไม่ต้องสุกจนเกินไปนะครับให้เขาเนื้อฟูนุ่มๆเด้งๆนะครับสุกเหลืองประมาณนี้นะครับตักไข่ของเราขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วไปทำขั้นตอนการผัดไข่มะเขือเทศกันเลยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับแบ่งหอมใหญ่ลงไปสักนิดนึงนะครับผัดให้สุกหอมเลยครับและตามด้วยมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลยครับให้เราผัดมะเขือเทศของเราให้สุกสลดเลยนะครับมะเขือเทศสุกสลดแล้วให้เราใส่ไข่ทอดที่เราพักไว้ลงไปเลยครับหอมใหญ่ซอยที่เหลือใส่ลงไปเลยครับผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับและตามด้วยใส่น้ำซอสลงไปเลยครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับผัดให้น้ำซอสซึมเข้าสู่เนื้อไข่เลยนะครับผัดเข้ากันดีแล้วโรยด้วยต้นหอมลงไปนะครับผัดให้เข้ากันอีกเล็กน้อยเสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับเมนูไข่ผัดมะเขือเทศสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับไข่ก็มีความนุ่มเด้งรสชาติอร่อยกลมกล่อมบอกเลยว่าอร่อยมากถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้